เดี๋ยวนะ ชุดนี้ไม่น่าจะเหมาะกับการเป็นนักดาบใช่ไหม นี่มันต้องชุดธรรมดาแบบนี้ ถือดาบใส่มงแบบเท่ๆนะฮะ ใน map Sword Warrior นะครับ รออยู่สักพักหนึ่งแล้วว่าจะอัปเดตเมื่อไหร่นะฮะ วันนี้มีอัปเดตมาเหมือน ตัวใหม่เหรอ มี Skibidi มาด้วยอ่ะ อย่าบอกว่าเป็นฮีโร่นะ เอา Skibidi มาเป็นฮีโร่ด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ อันนี้ Infect ฮะ ร่างติดเชื้อของไททันครับ มีระบบฮีโร่แบบใหม่ฮะ เราสามารถใส่เครื่องประดับให้กับฮีโร่ได้ เก็บดวงดาวจากอีเวนต์นะครับ เอามาซื้อ Titan Speakerman Titan Cameraman ตัวเดิมไหม มีดาบใหม่ 2 อัน มีเครื่องประดับใหม่ อ่ะผมว่าดูในเกมดีกว่า ตรงนี้ดูแล้วงง สรุปอันนี้คือซื้อได้ไหมเนี่ย ร้านค้าอยู่ไหน อ้าวไม่มีเหรอ นิวอ๋อ ยังไม่มา อีก 7 วัน โธ่เอ้ย เรา <laughs> ใส่เครื่องประดับ นี่ไง อ๋อ ใส่อันนี้ได้ด้วยเหรอ Titan Speaker ใส่ Titan Speaker ให้กับเจ้า โอ้ นี่รวมร่างกันเลยครับ Cameraman กับ Speakerman ฮะ รวมร่าง เดี๋ยวนะ พอใส่ไปแล้วคือยังไง skill ของเครื่องประดับอันนั้นจะไปอยู่ที่ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย Titan Speakerman Double Cannon เป็นอีเวนต์ อ้าว แล้วอีเวนต์อยู่ไหน อีเวนต์ไม่มีแล้ว ไม่ได้ซื้อ ส่วนอันนี้นะฮะ บวก 30% speed คือ skill ที่ใส่ไปให้ฮีโร่เนี่ยก็จะมาถึงตัวเราใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นเท่ากับว่าตอนนี้คือมีอัปเดตมาเป็นโซนใหม่นะครับ แล้วก็มีระบบใหม่ของฮีโร่ แต่ว่าอีเวนต์เนี่ยหายไปแล้ว รออีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะมีอีเวนต์อันนี้มา ซึ่งเป็นตัว Skibidi ตัวใหม่ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นฮีโร่เราได้หรือเปล่านะ แต่ว่ามาตั้งอย่างนี้ก็น่าจะอาจจะเป็นไปได้นะครับ คือโมเดลน่าจะเสร็จแล้วคงรอระบบนะฮะ แล้วก็ตัวนี้แน่นอนน่าจะเป็นฮีโร่ เจ้า Titan Speakerman นะครับ ตัวใหญ่มาก ร่าง Infect นะฮะ อ๋อ ก็อยู่ฝั่งนี้ไง มาเป็นฝั่ง Skibidi นะฮะ ส่วนระบบในการใส่เครื่องประดับให้กับฮีโร่เรานะฮะ ตอนนี้ผมใส่ให้เจ้าตัว Cameraman นะครับ เป็น Speaker Backpack นะฮะ อันนี้คิดว่า skill เนี่ยคือส่งตรงมาที่เรา บวก 30% speed นะครับ ก็น่าจะส่งตรงมาที่เราเลย ส่วนเจ้า Shaman นะฮะ ใส่ Demon Wing นะครับ บวก 5% speed แล้วก็บวก 20% critical อ๋อ นี่ดาวอยู่ตรงนี้ ดาว เดี๋ยวนะ ผมยังซื้อได้อันนี้ ผมยังซื้อได้อยู่ <laughs> ซื้อยังไง เคลม1ดาว อ๋อ เก็บดาวไปเรื่อยๆ แต่ละวันฮะ อ๋อ แต่ว่า <laughs> โอเค 25 นี่คือดวงแรกใช่ไหม ได้ game pass อะไรมาด้วย ระบบเยอะนะ ยิ่งอัปเดตระบบยิ่งเยอะ อันต่อไป 25 เหมือนเดิม ต้องการ 12 ดาวครับ เพื่อซื้ออันนี้ ก็รวมแล้ว200 300 Robux ประมาณนั้นนะฮะ12 ดาว ปลดล็อกมาปุ๊บ เราต้องซื้อที่ร้านค้าใช่ไหม ไม่ใช่อยู่ตรงไหนนะ Ornament นี่ Titan Speakerman Double Cannon อ๋อ เหมือนจะเป็นเครื่องประดับของ Speakerman อย่างเดียวฮะ น่าจะใส่ได้คนเดียวเพราะว่าเราใส่แล้วจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไร แต่ถ้าเกิดเจ้า Speakerman ใส่เนี่ยจะเป็นการยิงปืน 2 นัดนะฮะ เป็นการเพิ่ม damage โดยรวมนะครับ ไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าน่าจะใส่ได้คนเดียว โอเค ผมต้องเปลี่ยนฮีโร่ใหม่ฮะ Shaman ออกไปพักก่อน แล้วก็ Titan Speakerman มา แล้วก็ใส่อันนี้ Titan Speakerman Double Cannon นี่ โอ้โห บวก speed ด้วยนะ บวก speed 34 แล้วก็บวก damage 17 นะครับ นี่ เรียกว่าเป็น เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ร่างอันนี้นี่ ร่าง Infect นี่ เออ ใช่ แต่ว่าวันนี้มาคู่กันนะฮะ Titan Cameraman กับ Titan Speakerman ใส่เครื่องประดับเพิ่ม โซนที่ 5 เอา โอ้โซนนี้ผมยังไม่ผ่าน ที่ใส่ skill อ๋อนี่ Enchant ฮะ ใส่ skill ให้ดาบของเราอันนี้ โอ้โห 92 billion โอ้ ดาบแต่ละอันคือใช้ gem ไม่เท่ากันอะเป็น billion ผมมีอยู่100 กว่าล้านเอง โอ้ <laughs> เราไม่มี Shaman คอยเพิ่มเลือดอาจจะสู้ยากหน่อย แต่ว่าดาบเนี่ยพลังสูง เพราะว่าซื้อมาครั้งที่แล้ว โอ้โห นี่ท่าเท่มาก โอ้ ตัวใหญ่ทั้งคู่ครับ ช่วยกันลุยยิงปืนนี่ แอนิเมชันเกมนี้สวยนะ กราฟิกก็สวย ระบบอาจจะงงนิดนึง เพราะว่ามันเยอะ ต้องลองเล่นไปเรื่อยๆ ให้คุ้นชินนะฮะ อ๋อ Cameraman ไม่ต้อง cooldown ครับ โจมตีได้เรื่อยๆ ใช่ใช่ Cameraman คือไม่ต้อง cooldown ส่วน Speakerman คือมีเวลา cooldown ฮะ อาจจะเหมาะเอาไว้ใช้ตอนสู้บอส เพราะว่าใส่อันนี้มาแล้วน่าจะยิงแรงขึ้น เดินหลบไม่ได้อะศัตรูเดินเร็ว ยังไงก็โดน damage ฮะ เดินเร็วกว่าเรา ต้องพยายามเลี้ยง HP ให้ได้ ประคอง HP ไป ประคอง HP ไป นั่นแหละ เออเออฮะสอง wave สุดท้ายเลือดอย่าเพิ่งหมดนะ เออเออทีละตัวมา อือฮึโอ้ gem ฟาร์มยาก ดาบน่าจะไม่ได้อัปเกรดนะฮะ90 กว่า billion ใช่ไหม ฟาร์มยากเกิน อันนี้บอสใช่ไหมเนี่ย บอส มาถึงแล้ว โอ้ เท่ เรืองแสงด้วย เอ้ยเขาตามเรามา เขาอะเออสุดท้ายแล้วเนี่ยจะผ่านอยู่แล้วโธ่เอ้ย ผมว่าอาจจะต้องให้ Shaman มาช่วยก่อนฮะ Shaman มาช่วยก่อนเพราะว่าจริงๆ Cameraman คนเดียวเนี่ย สู้ได้อยู่แล้ว สบาย Shaman คอยเติมเลือดให้เราแค่นั้น ส่วนเราก็มีหน้าที่ยืนอยู่เฉย ผมสามารถ craft ดาบได้อีกอันใช่ไหมเอามา ดาบ เอามารวมหน่อย มารวมได้เลยไหมหรือว่าผมรวมไปแล้วทีหนึ่งจะไม่ได้ craft จริงด้วยฮะต้องรวมอีกทีหนึ่งครับ รวมอันนี้ก่อนแล้วก็รวมอีกทีหนึ่งเอามา ก็กลายเป็น4อันนะแล้วก็เอาอันนี้ 21,000 กับ 21,000 นะฮะกลายเป็น ทำไมเพิ่มน้อยจังเลยนึกว่าจะ 35,000 อะไรอย่างงี้โอ้โห 28,000เลือดขึ้นทีเป็นพันเลยนะ 1,100 เห็นไหมฮะสีม่วงนะครับ ฮิวได้เยอะขึ้น อ่ะรอดู ไปถึงโซนสุดท้ายแน่นอนแต่ว่าจะสู้ผ่านหรือเปล่า ดาบแรงขึ้น มีตัวฮิวช่วย แล้วก็ auto click นะฮะตีเร็วขึ้น เรายืนดูเฉยๆ โอเค wave สุดท้ายบอสมาเลย ลุยมาเลย เราถอยครับเราถอย <laughs> เราถอย Cameraman ก็ตีไม่ได้แรงอะไรมากนะ ก็ต้องตีหลายทีอยู่ แต่ว่าเรา บวกเข้าไปเลยดีกว่า เรียบร้อยเย้เรียบร้อยครับผ่านจนได้โอ้ หวุดหวิดนี่ขนาดดาบ อัพแล้วนะปลดล็อกโซนต่อไป500 ล้าน gem ฟาร์มยากอ่ะ อัพดาบไม่ได้ มา โอ้ โหเขาทำ map สวยนะเป็นปราสาทเลยฮะ เขาทำ map สวยมาก มีตู้ดาบพลังเท่าไหร่เนี่ยดาบก็สวยครับดูครับแต่ละอัน คือดาบสวย map สวยเอฟเฟกต์สวย ระบบดี อันนี้เท่าไหร่เนี่ย399พลังเท่าไหร่อ่ะพลัง 12,000 ลดราคาด้วย พลัง 12,000 ก็น้อยกว่าที่เราซื้อใช่ไหมน้อยกว่าอาจจะยังไปได้ไม่ไกลมากเพราะว่ามันต้องฟาร์มโซนเมื่อกี้ก่อนนะฮะฟาร์มไปเรื่อยๆ จนเล่นโซนเมื่อกี้ง่าย มาดูว่าไปได้ถึงไหน wave ที่200ถึง250นะครับมี50 wave ต่อ1โซน ดูหลอดเลือดด้านล่างฮะเริ่มสู้กันแล้วฮะ เริ่มลดเยอะ น่าจะไม่ถึงครับ250โอเคบอสและสุดท้ายฮะ มา บอสมา บอสโอ้โห หวดทีหนึ่งแบบหมดหลอด <laughs> ต้องเพิ่มอันนี้ก่อนโอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ